นี่ สังเกตเห็นใบแหว่งไหมจ๊ะ นี่ เห็นใบแหว่งเห็นไหม แล้วก็มีขี้อยู่ตรงนี้ก็คือตัวจะต้องอยู่ตรงนี้ นี่ใบแหว่งเห็นไหมหลักฐานหลักฐาน หลักฐานหลักฐาน นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงตาเอง นี่ไง นี่ไงเอาเดี๋ยวยกใบไม้ใบนี้ให้หนึ่งใบแล้วกัน เดี๋ยวต้องค่อยๆเด็ดค่อยๆตัด เพราะว่าเธอกัดเป็นนะ ไม่รู้ว่าใช้ส่วนปาก หรือว่าใช้ส่วนตูดแหลมๆ ตรงนั้นเป็นด้านหาง ทางนี้เป็นด้านหัวนะจ๊ะ นี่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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะน้องนะ นี่ ค่อยๆเคลียร์ วันนี้วันพระ เดี๋ยวพาไปอยู่ ต้นไม้ที่อื่นนะ ถ้ามีใบแหว่งนะ ต้องคอยดู ถ้ามีใบแหว่งต้องคอยดู เขาจะมาไข่ไว้ ผีเสื้อเขาจะมาไข่ไว้ เพราะว่า ฝนตกเนี่ยใบกำลังอ่อน ยอดอื่นไม่มีแสดงว่าไข่ไว้ใบเดียว ต้องมาสังเกตดูแบบนี้ค่ะ แบ่งกันกิน นี่เจอตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่ายอดเขาแหว่งเห็นไหม นี่กินปลายดอกของเขาไปหน่อยนึงเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัวการอยู่นี่ นี่ เอาออกมาเลย นี่ไงตัวเอง นี่ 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 เนี่ยเห็นไหมยอดแหว่งอะ ยอดแหว่งเฝ้ายอดไว้เลยเชียว ไหนอะ นี่ไง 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 ตัวไล่ๆกันเลย แสดงว่าแม่ผีเสื้อมาไข่ไว้ด้วยกันเนี่ย ยอดละหนึ่งตัวหนึ่งตัวเลยเชียว เน่เน่เน่มาซะดีๆ ได้อีกสองตัวนะ นี่หนึ่ง นี่สอง นี่ นี่ มา เคลียร์ออกมา ดู อ้าว สัญชาตญาณ เวลาอะไรมาโดนตัวก็กัดนะไง เอาปากไปกัดกัน แหลมๆนั่นคือปลายหาง ด้านไหนเป็นด้านหัวด้านหางนะ มีปากอยู่ด้านไหนก็ไม่รู้นะ เอากัดกันแล้ว บังเอิญเราเอาตัวไปกองอยู่ด้วยกันอะถ้าเจ้าจะไม่เจ็บเจ้าก็ต้องคลานออกจากกัน ดีแล้ว แกะออกไปละขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Tip Story นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจเป็นกำลังใจกดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ